การไปเอาชนะขะตา,านคนอื่นด้วยโลกิยะต้องมีบเล็นตรงนี้ด้วยโลกิยะด้วยการชนะต้องการลาบชนะต้องการได้รับยศชนะต้องการได้รับการสรรนเสิญเยนยอชนะไปแย่งสุขเขานี่เป็นโลกีในยะมันซ้อนอะไรกับไง ผู้ทปฏิบัติธรรมโลกุตรธรรมแล้วไม่ปฏิบัติไม่ไปเอาชนะใครในเชิงได้ลาบมากกว่าเขาได้ยศสูงกว่าเขาแล้วก็ใช้ยศเป็นอำนาจเบ่งอะไรๆจนกระทั่งมีอภิสิทธิ์ยิ่งใหญ่ไม่รู้จบเลยในการที่จะจะอกุศลหรือทุจริตหรือชั่วมันไม่มีที่สุดเลยมันลงผิดอย่างนี้มันผิดนะ แม้แต่จะเราเป็นหลงสุขจะได้สุขมากกว่าเขาสุขเป็นโลกีโลก,กุตระไม่มีสุขไม่มีทุกข์หรือลดสุขลดทุกข์ที่เป็นรถโลกียะนี่หมดจิตกลางกลางไม่มีสุขไม่มีทุกข์มีแต่ยินดีปรีดาอบออุอิมอ่มเอิบเกมใส่ไปธรรมดามีอภิปรมโมยังจิตตัง่ยอย่างนี้เป็นต้น แต่มันจะซ้อนสลับซับซ้อนหมุนรอบเชิงซ้อนที่ลึกซึ้งนะเรงงางั้นการปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงมีชั้นตอนหรือมีขั้นตอนที่ซับซ้อนลึกซึ้งลึกซึ้งลึกซึ้งขึ้นไปแล้วจะมีชีวิตอยู่ในสังคมไม่เป็นภยัยไม่เป็นพิษกับผู้ใดมีแต่เป็นคุณเป็นคุณค่าเป็นประโยชน์ช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ในสังคม นี่เป็นลักษณะของคุณธรรมที่สุดประเสริฐแล้วเราน่าค่อยๆเข้าใจไปเรื่อยๆอัตมาก็จะขยายความถึงพวกเราจะเข้าใจดีทั้งโลกก็ยังไม่ละเอียดโลกีิยาก็ยังหยาบคายก็พูกก็ไม่รู้เรื่องเขาก็ยังยั่งชิงอะไรต่อะไรที่มันยิ่งไปทางต้องขาก,กันแกงกันต้องยั่งชิงกันต้องเอาเปรียบเอาลัดชนะขาดขาดกัน คำว่าผู้แพ้โดยที่มีจุดอาการที่คนจะชนะก็ชนะไปสิแต่เราเนี่ยเราไม่ชนะที่ได้เปรียบเราไม่ได้ชนะที่จะได้มากกว่าเราไม่ชนะที่จะ ขมเบงหรือว่ามีอำนาจยิ่งใหญ่ไม่เราอ่อนน้อมถ่มตนเป็นคนรับใช้นะเสียสละเป็นผู้สร้างสรรให้แก่ผู้อื่นไม่จะเป็นผู้ที่ไปได้ไปกอบไปโกยไปขูดรีดนะไปเอาเปรียบเอารัดกันไม่ใช่นะ ผูภ้ภาษาไทยง่ายๆอธิบายขยายความเนี่ยฟังแล้วจะเข้าใจลึกซึ้งในความลึกซึ้งของความมาเป็นจริงของมนุษย์เมื่อเขอจบด้วยตรงที่ว่าชาวโอโศกตอนนี้ได้ปฏิบัติธรรมะโลกุตธรรมของพระเจ้าเข้าถึงโลกุตธรรมจริงๆจ,งจึงมาเป็นคนโลกุตร,ระที่มีธรรมะที่อยู่อย่าง สง,งบนะแล้วอาตมาขึ้นต้นในคำว่าอิสระพวกคุณไม่ได้ถูกล่อลวงไม่ได้ถูกสร้างภาพแต่คุณเห็นภาพเองรู้เองมาเองมาเองนะที่อาตมาบอกว่าความอิสระนี่อาตมาพูดไม่รู้กี่ทีเราไม่ได้ไปล่อลวงเราไม่ได้ไป,ปโปรกระด้าเราไม่ได้ไป แวดล้อมให้มาเอาแต่คุณใช้ปัญญางคุณตัดสินเองแต่ละคนมีอิสระเสรีภาพของส่วนตัวมาเอาอันนี้หลายคนเข้าใจเข้าใจว่าดีแต่เอาไม่ได้ก็ต้องหลุดออกไปคนที่ได้ก็ได้อยู่นี่เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่ไม่แปลกปลอม มันก็เลยสนิทเนียนกันอย่างสวยงามอย่างนี้นะอย่างที่เราพากันทําเนี่ยมันเป็นลำดับดีอยู่แล้วมีลำดับสำคัญนะลำดับเนี่ยถ้าไม่เป็นลำดับมันจะวกวนมันจะซับซ้อนกลับไปกลับมาเสียเวลาหลายเที่ยวถ้าเป็นลำดับดีมันจะเที่ยวเดียวเที่ยวเดียวเที่ยวเดียวก็ไปเรียบไม่สะดุดเลยมันสวยที่สุดนะก็ค่อยมาปฏิบัติแล้วก็รู้ตัวเองไม่ง่ายหรอก แต่มันก็ทำมันเป็นแล้วมันจะได้แล้วเป็นแด้มีแล้วได้ยินมาจากที่อื่นว่าการที่เราไปช่วยเหลือบุคคลใดที่เขากำลังได้รับวิบากกรรมแล้วเจ้ากรรมนาเวรของเขาจะมาเล่นงานเราด้วยจริงหรือไม่คะจริงนะในระดับหนึ่ง แต่ไม่จริงในอีกระดับหนึ่งจริงในระดับหนึ่งก็คือแต่ระดับที่เป็นคนที่มีความรู้โลกุตระยังไม่ได้เลยมีแต่ความรู้ยึดตัวตนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตนเช่นสัตว์เดรฉานสัตว์เดรฉานมันเห็นแก่ตัว ใครไปแย่งที่อัตมาเคยอธิบายมาแล้วเช่นงูมันจะกินเขียดคุณก็แหมโอ้โหเห็นเป็นคนที่มีจิตวิญญาณมีธรรมะสูงนะแม่งงูนี่มันรังแกเขียดได้ไงกินเขียดมันบาปนะอันนี้ก็เคยยกตัวอย่างมาหลายทีแล้ว จะไปตีงูตายเอาเขียดออกจากปากงูนี่แหละมันเป็นการไปละลาบละล้วงวีบากกรรมของเขาก็งูมันก็กินเขียดเป็นอาหารกินสัตว์น้อยสัตว์เล็กสัตว์ที่มันกินได้เป็นอาหารมันกินสัตว์นะงูมันสัตว์กินสัตว์แล้วคุณก็จะไปแย่งอาหารมันออกจากปากคุณก็ต้องไปหัดให้งูมากินเจคุณทำได้ไหมล่ะ เราต้องมาฝึกงูให้มากินเจซึงพวกเลี้ยงงูทั้งหลายแหละเขาก็ไม่ไม่มีใครเลี้ยงงูด้วยการกินเจแเ้าก็ไปเอาเดือสัตสัตตายสัตว์อะไรก็แล้วแต่สัตเป็นตามใจเขาเถอะเราไม่พูดยาวแล้วพวกเข้ไม่รู้เรื่องพวกนี้มันมันมันผิดนะมันไปทำอย่างนั้นมันไม่ได้ทีนี้พวกอีกพวกหนึ่งคือพวกที่ มีความรู้แล้วนะอันนี้เป็นระลาบระล,ล,ลวงวิบากเขาไม่ได้มันว่าไปมันก็ไปอยู่ในระดับของเดรจชานทีนี้คนนี่แหละที่ยังเป็นเดรจชานอยู่ก็ในเดียวกันกับสัตว์เดรจชานที่ยังติดตัวต, ant, ตัวกูของกู um. มายั่งเขียดจากปากกูกูกองเวรจองกบก็ต้องใช่แต่คนอีกระดับหนึ่ง พอเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยไอ้นี่จยไปตั้งแก่การน,นี่มันชีวิตนี่มันสัตว์มันอะไรอะไรอะไรกันอย่างนี้เป็นต้นเราก็เตือนกันช่วยกันให้เขาอย่าไปสร้างวิบากอีกคนที่มีภูมิธรรมระดับนี้ช่วยกันได้เตือนกันได้บอกกันได้แต่ถ้าไปเตือนกันบอกกันสำหรับคนที่มันไม่มีภูมิรู้มันเหมือนกระเด็นฉานขออาภายัยชาวเทวานิยมที่เขาไม่ได้ทราบซึ่งถึง,ถงเรื่องของกรรวิบาก การจะฆ่ากันไปฆ่ากันมาเขาไม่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 กลัวไม่กลัววิบากกรรมที่จะย้อนไปอีกกี่ชาติกี่ชาติเขาไม่รู้เรื่องเขาก็จะมันบอกว่าเหมือนงูมาฆ่าฆ่ากินเกลียฆ่าจะกัดแกาไปย่งเกลียจะฆ่าฆ่าก็จะกัดแกะตายเขาก็จะอาฆาตมาร้ายเรายิ่งเป็นคนยิ่งมีความอาฆาตมาตรายซับซ้อนจัดจ้านกว่าเดรัจฉานอีก เดชางมันแรงเท่านั้นเองมันจัดจ้านจะจัดจ้านมันมันจองเวรจองกมแรงแต่มันไม่ซับซ้อนลึกซึ้งซับซ้อนเหมือนคนคนมันฆ่ากันด้วยเลือดเจนก็ได้อะไร่นี่เป็นต้นมันมีโคลเม็ดมีอะไรต่ออีกเยอะไอ้นี่ก็ละเอียดลอะออนะก็ไม่ขอขยายความต่อเพราะงั้นในเรื่องของกรรมวินากจึงเป็นเรื่องอจินไตยที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นเรื่องที่ โอ้ซับซ้อนมากมม่อธิบายกันไม่หวัดไม่ไหวนะอันนี้ก็ถามว่าเป็นจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขาจะมาเล่นงานหรือไม่ก็นั่นแหละเจ้ากรรมนายเวรก็คือระหว่างคู่ของผู้ที่ทำบิบาแต่กันและกันเรารู้เราก็เลือกเพราะยังยจะเหลือเขาไม่รู้เขาก็ตบมือข้างเดียวกับไม่มีอะไรนานไม่มีอะไรมาก นะแต่ถ้าเขาเขารู้ด้วยแล้วก็ให้เขารู้ด้วยอ่าก็ต่างคนต่างรู้อย่าไปสร้างกรรมสร้างวิบากอะไรกันเป็นคู่กรรมคู่วิบากกันไปอีกกี่ชาติกี่ชาติก็ไม่หมดโดยเฉพาะตั้งแต่การฆ่ากันหรือแม้แต่การรักกันก็ตามมาเป็นผู้ที่เกื้อกูลกันช่วยเหลือก,กันเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นผู้ที่มีประโยชน์แก่กันและกันอย่างนี้สูงส่งกว่าที่จะไปทั้งรักทั้งชัง มันก็อยู่แค่สุรพลสมบัติเจริญเท่านั้นเองนะสิบหกปีแ<ป>ห่งความหลังเท่านั้นทั้งรักทั้งชังไม่รู้จักจบจกสินจะได้เลื่องอะไรนะเนะพราะงั้นก็เลิกเสียนะพยายามเรียนดูสภาพพวกนี้ลึกซึ้งสองมีบางท่านสำนักอื่นพูดว่าการที่เราทำทานโดยหวังว่าทำแล้วจะได้บุญตลอดจนได้โภคทรัพย์ต่างๆนั้น เมื่อทำแล้วตายไปเราจะได้ขึ้นสวรรค์แต่พอหมดบุญแล้วจะตกต้องตกนรกเนื่องด้วยเพราะบาปจากการทำบุญและหวังผลดิฉันเกรงว่าถ้าเช่นนั้นชาวพุทธที่มีความรู้ว่าทําทานแล้วมีอานิสงส์จึงทําทานในที่สุดคงจะตกต้องตกนรกที่ถามประเด็นนี้นี่ลึกซึ้งมากอาตมาก,ก็อธิบา อธิบายไปหลายทีแล้วมันคือการรู้เรื่องจิตเจตสิกรูปนิพพานคนที่รู้จักอาการของจิตอาการของเจตสิกที่ยังมีสภาพที่จะต้องได้รับผลตอบแทนจิตที่จะต้องได้รับผลตอบแทนมันเป็นพวกทุนนิยม ลงทุนไปแล้วก็จะต้องได้ทุนคืนดีไม่ดีได้เกินทุนเรียกเกินทุนนั้นว่ากำไรมันเป็นความคิดแบบทุนนิยมแต่ความคิดแบบบุญนิยมนั้นเราให้ใครแล้วไม่เอาคืนไม่ต้องการอะไรคืนทำใจในใจ ให้ให้ไปแล้ศูนยเรียกว่าทานในทานสูนรอานในทานสูนรไม่มีสาเปโคนี่จึงจะเป็นปัใจจัยให้เกิดนิพพานจึงจะเป็นปัใจจัยให้เกิดนิพพานถ้าคุณยังมีสาเปโคคุณก็ยังมีพพมีชาติต่อเนื่องอยู่ พบชาติทุคนก็มีแล้วยิ่งมีไม่รู้ยิ่งเอาวิชามากขึ้นเป็นปฏิพัทธ์สัมปฏิพัทจิตโตปฏิพัทจิตโตผูกพันกับจิตผูกพันกับพบชาติเข้าไปีกซาปเปโคนเริ่มมีสภาพมีรูปร่างที่จะต้องมีได้คืนนะหวังว่าจะมีอะไรอีกได้จากเป็นพบเป็นชาติต่อไว้ไอ้นี่ ไม่จะพบแล้วเพิ่มแล้วความโง่เพิ่มขึ้นจะต้องมีต้องเป็นต้องได้เป็นพบเป็นชาติเพิ่มเติมนอีกระดับที่สองระดับที่สามนี่สะสมเลยเป็นคลังนะสันนิธิเโเรียกว่าคลังคลังสะสมสันนิธิเปโคเอา ไอ้ที่อยากจะต้องมีความหวังเอาไอ้หวังใส่ถังเออดีเนาะเอาไอ้หวังใส่ถังไม่รู้จักเต็มนี่สานในที่เปคโคตทานั่งเทติก็แปลว่าการปฏิบัติการทานการปฏิบัติการทานจะเอา,เอาไอ้หวังใส่ถังไม่รู้จักเต็มนี่แหละเป็นความคิดที่มิจฉาทิฏฐิหนักไม่พบจบ ไม่มีการหมดพบจบชาติได้ถ้าคนมีความคิดระดับสามนี่หมดทางที่จะไปนิพพานเพราะว่าเป็นความคิดที่เติมพบสั่งสมพบสั่งสมชาติยิ่งตายไปแล้วจะต้องไปไว้เป็นของฉันเป็นของให้พอ่อให้แม่ให้ใครตาใครได้อาศัยกินใช้มุดขามว่าเลยอันนี้ ไม่ต้องอธิบายต่อเลยคนนี้ในอีกนานกว่าจะรู้เหตุปัจจัยในการทำใจในใจที่จะไปนิพพานมันสอนการพวกสวรรค์พวกที่จะต้องมีแต่สวรรค์สวรรค์ก็คือมีพบมีชาติแล้วก็สร้างนิรมาณกายพบชาติที่เป็นแสด,แดนที่แสนสุขสมที่ดังชมวิหกอะไรไป คือวาดเป็นนิรมานกายวาด่าคนคนชอบแบบไหนเอาแบบนั้นคนจะชอบรูปสภาพแบบใดขยายความสร้างภาพสร้างรูปเป็นศิลปินสร้างรูปเหมือนอย่างธรรมกายนี่โอ้สร้างรูปสร้างภาพสร้างอะไรหลอกกันไป่หมดมันปั้นอะไรก็ได้คิดอะไรก็ได้จะไม่ได้คิดที่จะเป็นสวรรค์สดสวยงดงามอย่างน้อนอย่างนี้อะไรต่อเมันก็ได้สารพัดความคิดเอาอะ จะต้องเป็นฟุ้งฟริงสวรรค์ฟุ้งฟริ้งแบบไหนพิรลฬตนยังไงซับซ้อนยังไงงามงดงามยิ่งใหญ่มโหลานพันลึกยังไงมันก็ได้เพราะงั้นการทําจิตในจิตที่ไม่รู้มันก็คิดเป็นบาบาบาบแบบ,บ,บจิตในจิตที่เป็นอะไรที่เลอะเทอะไปอย่างนั้นเน่ะได้ตลอดเวลานะ เพราะการที่จะมาเรียนรู้ธรรมะไปนิพพานยุคนี้เป็นยุคเสื่อมมากโลกุตระเพราะงั้นจึงพูดแล้วพูดอีกขยายความแล้วขยายความอีกก็จะล้างความโง่ความไม่เข้าใจความไปติดยึดในภพในชาติที่มีซับซ้อนมากมายหลากหลายชนิดและซับซ้อนหนาเปรอะอะไรพวกนี้ยังยากมากเลยมัพววที่ ผู้ที่มาศึกษาแล้วสามารถรู้เข้าใจได้จางพวกเรานี่มาได้นี่ก็เหลือส่วนเนี่ยนอกจากนี้ก็จะมีผู้สแสวงหาผู้ที่อคติน้อยก็ค่อยๆศึกษาก็ค่อย,อยตามมาตอนนี้ก็เป็นแก่นเป็นแกนไปพวกเราเป็นแก่นเป็นแกน่นช่วยเป็นหลักให้แกนมนุษยชาติที่จะต้องการ นิพพานตอนการธรรมะพระพุทธเจ้าก,ก็ค่อยๆมากกันไปนะเพราะงั้นทุกวันนี้เนี่ยก็จะเห็นด้านเต็ไมไปหมดสอนทานมีแต่พบชาติและอีกทีก็คือมีแต่นรกแล้วหลงนรกว่าเป็นสวรรค์นี่ขยายความนะคือคนเป็นพบชาตินรกสวรรค์มันอันเดียวกัน กูไปติดไปยึดมันจะต้องมีต้องเป็นต้องได้พบชาตินั่นแหละก็คือการสั่งสมนรกการสะสมสิ่งที่ควรจะเลิกล้างไปไม่มีเพราะศาสนาพุทธไม่มีพบไม่มีชาติไม่มีสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีตั้งแต่จตุมหาราชที่ห้ามหันกันเหมือนอย่างกับที่เทวนิยมก็ยังฆ่าแกงกันอยู่นี่เขี้ยวยาวหอกดาบนั่นเป็นอาวุธสมัยโบราณ สมัยนี้มันโอ้โหยิ่งกว่ปรมาูแล้วอะนะมันฆ่ากันอย่างที่เรียกว่ามันเหมือนยิ่งกว่าพืชยิ่งกว่าสัตว์ยิ่งกว่าพืชที่มันฆ่ากันเฉยเลยนะฆ่ากันในชาติตัวเองไม่พอรับใครจะมาสมัครมาเป็นทหารจ้างมา แล้วมันก็เอากระดาษเปืืน่นชำระกระดาษชำระนี่ได้ตามกฎหมายมาจ้างพวกนี้ก็เอาเห็นแกกระดาษชำระสมสมัครและก็ตายไปอ,อะไรต่างๆพวกตายไปก็ไม่ต้องจ่ายไอ้พวกไม่ตายก็เพราะฉะนั้นพวกนี้มึงก็ยิ้มเออเองไปเลยไปฆ่ากันแล้วเองตายในฆ่าจะได้ไม่ต้องจ่ายกระดาษชำระสับซ้อนไหมเห็นไหมใจใจิวใจ,ใจดำอมหิต เห็นคนเป็นผักเป็นปลาเป็นสัตว์เป็นพืชอะไรจะทำร้ายจะฆ่าจะแกงอะไรเฉยือเขาไม่รู้ภาษีปรษา,าในเรื่องของกรรมมีบาเขาไม่รู้จักชีวะโดยเฉพาะชีวะในจิตนิยามที่จองเวรจองกรรมกันมีกรรมมีมีบาอะไรกันเขาไม่รู้เรื่องเลยเพราะงั้นทั้งคนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นยุคเสื่อมของยุคนี้มันจะใกล้กะลียุคแล้วมันยิ่งเห็นชัดเจน พันเมืองไทยจะเป็นเมืองตัวอย่างของโลกรตรธรรมเรื่องจิตวิญญาณนี่อีกอัตมาว่าอีกสักร้อยปีความรู้โลกรตรธรรมนี้จะเฟื่องขึ้นไปถึงขั้นระดับสากลได้เจอะแต่เดี๋ยวนี้ยังหรอกยังจะพูดยัง,ยงไงก็ยังยากที่เขาจะเข้าใจว่ามันเป็นคุณค่าอันสุดยอดแล้วในเรื่องของจิตนิยาม,มในเรื่องของจิตวิญญาณ ในเรื่องของการเป็นสัตว์หรือเป็นมนุษย์เขายัาง,นาางนะเพราะงั้นก็ยังไปมันจะไปบังคับกันก็ไม่ได้แน่นอน,นเพราะฉั้นแม่จะสอนจะแนะนำก็ยังยากมากเลยายากาก็ต้องเป็นไปตามสัจจะเพราะงั้นเราก็ทำสิ่งที่ดีนี่แหละเป็นแกนแกนเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดนี่เป็นแกนแกนที่จะ ยืนยันพิสูจน์ให้คนมพิสูจน์นะเพราะว่า,าศาสนาพนุทธเข้าใจเรื่องความตายความเกิดเรื่องของการวนเวียนของการมีชีวะอยู่ในระดับเป็นโพธิสัตว์รู้จักอะไรตะไรมันเป็นเรื่องนึซึ่งซับซ้อนมากนะก็ช่วยกันเท่าที่ช่วยกันได้นะคุณสิทธิ์สินพุทธสุขภูลคำว่าลิงลมอม,มขาพอง ใช้กับคารวาสได้ไหมครับหรือว่าต้องใช้กับพระโพธิสัตว์เท่านั้นครับเออดีอันนี้ดีถามดีตอบลิงลมอมข้าพองเนี่ยปุตุชนคนทั่วไปเนี่ยยังเป็นลิงลมที่มัวเมาโลกิยะอยู่ อุถุชนคนทั่วไปเนี่ยยังเป็นคนที่มัวมาอยู่ในโลกียะอยู่ตลอดไปยังไม่ได้โลกุตรภูมิเลยเพราะงั้นแม้แค่โสดาบันสกิทาคามีอนาคามีเอาแค่สโสดากสกิทาก่อน ยังมีภูมิโลกุกตระเข้ากระแสมายังไม่ถึงขันนงงข้นนิยตะโทดาสกิทายังไม่ได้ถึงขั้นนิยตะตที่จะสูงขึ้นไปสูงที่สุดที่สูงไม่มีอะไรขีดขั้นจะยังหมุนเวียนลงต่ำลงสูงได้อีกเยอะแต่ไม่ตกออกจากกระแส ที่จะเป็นอาริยะเท่านั้นโสดาสกิทาแต่จะซับซ้อนตกต่ำตกสูงตกต่ำตก,ตำตกสูงอีกอีกเยอะกว่าจะขั้นถึงขั้นที่สามนิยตตโซดาปันณนะอวินิปาตาธรรมนิยตตสัมโพธิปรายณนะเพราะฉะนั้นกว่าจะขึ้นขั้นที่สามนิยตตแล้วก็ขั้นที่สี่สัมโพธิปราญณนะนั้นก็ยัง บนซับซ้อนอยู่อีกเยอะยังเป็นอวินิปาตธรรมเป็นเพียงแต่ไม่ตกเขาออกนอกกระแสถ้ามีโลกุตธรรมจรงิงแต่ถ้าไม่โลกุตธรรมจรงิงหลุดออกจากกระแสกระแสโลก,กุตธรรมนะก็ไปนรกสวรรค์ป่าบนเมือนอย่างอีกกี่ชาติต้องกี่ชาติไปแต่พวกที่ได้เข้ากระแสแล้วเนี่ยชาติจะสั้นลงละจะเกิดสั้น การเกิดการตายในชาติของที่เราจะมีจิตนิยามจะสั้นลงสั้นลงนะเพราะว่าคนที่เป็นแค่โซดาหรือสก,กิทานี่ยังไม่มีนิยตะกเทอธิบายแล้วก็จะไม่มีภูมิเทวภูมิหรือว่าธรรมะสองยังไม่มีปัญญาที่จะรู้เทวภูมิหรือธรรมะสองที่เจตโตกับปัญญาซึ่งเป็นของสองเจตโตกับปัญญาเป็นสอง ที่ชัดเจนแจ่มแจ้งยิ่งสายเจโตก็ยิ่งจะยากและช้ากว่าปัญญาจะรู้รายละเอียดตรงนี้ได้น้อยกวา่าเพราะฉะนั้นจึงจะเป็นวิมุตติจงกระทั่งถึงวิมุตติยาทัศนะหรือวิมุตติธรรมที่เป็นวิชาธรรมวามพุตจ้กอีกนาน,นาจะชาจะนานกว่า อัทีนี้คําว่าลิงลมอมข้อพองที่ประเด็นที่คุณสินพูดถามมานะครับคารวเป็นได้ไหมตอบแล้วไม่ได้ลิงลมอมข้อพองไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่มีกรอบไม่มีรอบของการที่จะหลุดพ้นอะไรเลยคุณยังไม่รู้เลยว่าจะต้องไปบางคนก็ยังหนักหน้าอยู่ก็แย่งลาบแย่งยศแล้วก็เห็นว่าเป็นความสุข เป็นลาบเป็นยศหรือสูงขึ้นไปลาบไม่ไม่ไม,ไม่ไม่แล้วหยาบยาบไม่แล้วยดก็ไม่ค่อยอันนี้แล้วก็จะลงสรรเสริญหลงสุขไปอีกแต่คนที่ยังติดยศแบกยศอยู่อะไรไตรยอยู่อาจจะลาบลดบ้างแล้วก็อีกนานแค่ยศก็ไม่ใช่จะก็ได้บ้างอะลากก็ได้บ้างแต่ไม่เที่ยง เพราะว่าขั้นหนึ่งลาบยศสันเริญสุขสีเนี่ยมันก็เป็นอีกกรอบลาบประยศ์นี่มันก็เป็นเนื่องต่ำกว่าสันเสริญสุกมันก็เป็นนามธรรมาสูงขึ้นไปอีกอย่างนี้เป็นต้นบมงคนยังแบกยศเบิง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 อยู่เนี่ยยังยังจะวนเวียนบกวนอยู่เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่มีลาบแต่ซับซ้อนอันนี้ตอบประเด็นนะว่าลิงลมอมก็พองนะรับ อุตุชนยังเป็นไม่ได้เพราะอุตุชนยังไม่รู้กรอบของความหลับความตื่นความหายเมาจากโลกีแค่หลากแค่ยอดแค่สันเริญยิ่งสุกยิ่งลึกเพราะงั้นแม่หยับหยาบแค่หลากแค่แยอดก็ยังไม่รู้ม่น้จะไปหายเมาได้ไงไม่เมาลิงลมองก็พองมหม้ยเขาว่าเมามัวเมาลงไหลเหลอะเทอะอยู่ เพราะคนที่จะมีสภาพลิงลมองข้าวพอกนั้นไม่มีความหมายในยะสำคัญเป็นแต่เพียงความหลงเมาไปกับโลกที่มันหลอกอยู่แต่ผู้ที่มีภูมิธรรมสูงแล้วไม่ได้ตกอยู่ในอำนาจของโลกีนี้แล้วจะไม่ไปจมไปด้วยจะไม่ตกไปเมาไปแล้วกับเลยยิ่งไปกันใหญ่ไม่ จะมีวิบากตามบารมีคนที่ยังมีบารมีน้อยก็อาจจะไปหลงนานหลงหนักหนักหน่อยแต่ก็ฟื้นตัวได้แต่คนที่ไม่มีบารมีหลงไปแล้วไม่จะฟื้นตัวได้ไปเลยไปเลยหนักไปเลยหนักไปเลยจมไปเลยหนักไปเลยน่าก,กลัวเพราะฉะนั้นคำว่าลิงลมองกระพอก จึงเป็นผู้ที่มีตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปและก็ยังไม่เที่ยงจัก,กิทาก็ยังดีขึ้นต้องนิยตตต้องอนาคาขึ้นไปจึงจะค่อย,ยชั่วถ้าสูงขึ้นไปก่อนนั้นก็ยิ่งจะ,ะไม่มีมากและไม่เป็นลิงลมอ,มองคพองชั่วข้างชั่วเดียวชั่วดาวไม่ง่ายขนาดพระพุทธเจ้ายังมีลิงลมอ,มองค์พอง โพธิรักก็จะต้องมีหลม,มู่ก็พองก็อธิบายยืนยันความเป็นจริงมาให้ดูแล้วให้ฟังแล้วของพระเจ้าก,ก็ยังมีตำนานของโพธิรักก็มีวัะนั้นคนที่ยิ่งไม่มีบาร,รมีน่ากลัวไหมอ้าวอ,อย่าไปสร้างเขาอย่าไปหลงเลยโลกีย์